สวัสดีค่ะ สารพันสาระน่ารู้สำหรับคลิปวันนี้เราหยิบยกเรื่องของโยเกิร์ตค่ะ ทานโยเกิร์ตช่วยลดน้ำหนักได้จริงหรือไม่ จะเป็นอย่างไรนั้นเราตามไปชมกันเลยค่ะ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ เวลาที่เราลดน้ำหนัก หลายคนน่าจะเคยเห็นสูตรลดน้ำหนักที่มีเมนูโยเกิร์ตอยู่ในมื้ออาหารมาบ้างแล้ว เพราะทั้งแคลอรี่น้อยหาซื้อได้ไม่ยาก และนอกจากนี้โยเกิร์ตยังมีประโยชน์มากมาย ช่วยทำให้ถ่ายได้ดีขึ้นอีกด้วย แต่โยเกิร์ตทานแล้วช่วยลดน้ำหนักจริงหรือไม่ จะเป็นอย่างไรนั้นคลิปนี้เรามาไขข้อสงสัยกันค่ะ เชื่อกันว่าเกือบทุกคนน่าจะเคยทานโยเกิร์ตกันมาบ้างอย่างแน่นอน อาจจะกินกับคอนเฟลก ธัญพืชเป็นอาหารเช้า หรืออาจจะทานในช่วงเย็นกับผลไม้ก็อยู่ท้อง และก็อาจจะพอรู้กันมาบ้างแล้วว่าโยเกิร์ตนั้นทำมาจากนม โดยจริงๆแล้วโยเกิร์ตสามารถทำได้จากทั้งนมวัว นมแพะ นมแกะ หรืออาจจะเป็นนมอูฐเลยก็ว่าได้ โดยการเติมแบคทีเรียลงไปในนม และเก็บในสถานที่ที่ควบคุม เพื่อให้เกิดการหมัก และการหมักจะทำให้โยเกิร์ตขึ้นรูปและมีรสเปรี้ยวนั่นเอง ถึงแม้ว่าโยเกิร์ตจะมีกรรมวิธีที่ทำด้วยแบคทีเรีย แต่ก็ดีต่อสุขภาพไม่น้อยเลยนะ เพราะในโยเกิร์ตมีทั้งแคลเซียม โปรตีน และโปรไบโอติก ซึ่งดีต่อร่างกายของเราอย่างยิ่ง และเรามาดูกันค่ะว่าเจ้าโยเกิร์ตเนี่ยช่วยลดความอ้วนได้จริงหรือไม่ ก่อนอื่นต้องขอบอกเลยนะคะว่าโยเกิร์ตไม่ได้ช่วยลดน้ำหนักได้โดยตรงแต่หากท่านทานเป็นประจำ จะช่วยให้มีโอกาสมีน้ำหนักตัวเกินน้อยลงต่างหาก โดยมีการศึกษาจาก National Library of Medicine โดยการสำรวจจากผู้ใหญ่จำนวน 8,516 คน ที่ทานโยเกิร์ตมากกว่า 7 ครั้งต่อสัปดาห์ จะมีโอกาสที่น้ำหนักตัวจะมากเกินหรือเป็นโรคอ้วนน้อยกว่าคนที่ทานโยเกิร์ต 2 ครั้งหรือน้อยกว่านั้น และจากอีกหนึ่งการสำรวจจาก 3,440 คนพบว่าคนที่ทานโยเกิร์ตอย่างน้อย 3 ถ้วยต่อสัปดาห์ จะมีอัตราการเพิ่มขึ้นของน้ำหนักที่น้อย หรือมีความเปลี่ยนแปลงของขนาดเอว มากกว่าคนที่ทานโยเกิร์ตน้อยกว่า 1 ถ้วยต่อสัปดาห์ และนอกจากนี้ยังมีการสำรวจในผู้หญิงจำนวน 20 คน ที่ทานโยเกิร์ตแทนอาหารว่าง โดยแคลอรี่เท่ากับแครกเกอร์หรือช็อกโกแลต ผลก็คือคนที่ทานโยเกิร์ตจะรู้สึกอิ่มนานขึ้น และทำให้ทานอาหารมื้อเย็นที่มีแคลอรี่น้อยลงอีกด้วย สรุปก็คือโยเกิร์ตสามารถช่วยทำให้น้ำหนักตัวนั้นลดลงได้ค่ะ ถ้าหากว่าทานเป็นประจำ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องควบคุมอาหารและหมั่นออกกำลังกายด้วยนะ ถึงจะเห็นผล แต่ถ้าคุณทานโยเกิร์ตและในขณะเดียวกันคุณยังทานอาหารมากขึ้น และไม่ชอบที่จะออกกำลังกาย แบบนี้โรคอ้วนถามหาแน่นอนค่ะขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ akerufit.com ค่ะ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากท่านผู้ชมกดติดตามช่องของเราด้วยค่ะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
Yeah.
Won't you call me when you get this? Yeah. 도도한 두 눈에 매력적인 입술 네가 내게 말을 걸 때마다 내 기분은 higher. Girl.